สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวดั้มซิ่งนะครับผม วันนี้เปิดหัวด้วย การอาบน้ำของอาจารย์ต้อมเรานะครับ บรรเลงล้างบุ้งกี ทีสองทีนะครับ พอบุ้งกีสะอาดแล้วก็ตักน้ำมา มาดูที่ช่วงท่าทำนอง สาดเข้าไปครับ แช่ อีกที เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ก็เป็นงาน ขุด เปิดดินที่มัน ถมร่องน้ำนะครับ อันนี้เป็นลำน้ำอูนนะครับ น้ำไหลไม่สะดวก ทำให้เครื่องสูบน้ำไม่มีน้ำที่จะสูบไปใช้ในการเกษตรนะครับ ต้องเปิดทางน้ำให้มันไหลไปนะครับ หลังจากขุดมาสักระยะเจอโคลนเจอขี้ตมเข้าไป ก็ทำการอาบน้ำนะครับ อาจารย์ต้อม อาบน้ำให้เจ้าโม่ของเรา เอาโอเคครับ มาขุดเปิดกันต่อ ตรงนี้เป็นเป็นท่อนะครับ โอ้เริ่มเพิ่มครับ เป็นไง เป็นไง โอเคครับ ก็ไล่ขุดเอาไอ้พวก ท่อนี้ออกก่อนนะครับ แล้วค่อยจะ ขุดดินเปิดขึ้นไปครับ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตันกับอีก หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ขุมกำลัง Isuzu สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้า แรงม้านะครับ ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีครับผม ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ รอบต่ำ แต่ขุมกำลังนี่เหลือเฟือครับ มาเยอะเลยทีเดียวเอาเอาเอาหลุดแล้วครับ อาจารย์ต้อม เอาไงดี กิ้งสไลด์หนี ดักไว้ก่อนครับ ดักไว้ก่อน เออ ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตาย เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า ดื้อจริงๆ ขึ้นไปอีกทีครับ เอาไงดีโอเคครับ ช่วงนี้ก็ชาวนาปังประสบปัญหานะครับ น้ำตื้นเขิน ยังไงดี น้ำลดครับ ทำให้เอ่อเกิดสันดอนทรายตรงกลางครับ น้ำไม่สามารถไหลไปหาเครื่องสูบน้ำได้นะครับ ต้องใช้พี่โม่มาเปิด ขุดดินหนีนะครับ เปิดน้ำ โอเคครับ ชมยาวไปครับ การทำงานของอาจารย์ต้อม วันนี้อ่า เหลือท่อท่อนสุดท้ายนะครับ เอาท่อนนี้ขึ้นแล้วก็อาจารย์ต้อมน่าจะขึ้นไปจัดระเบียบนะครับ ก็จัดโซนเอาท่อนี้ไปไว้นะครับ เพื่อที่จะมีพื้นที่ในการเบี่ยงดินขึ้นไปนะครับ ก็จัดโซน ยกท่อไปวางฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้จะเป็นจุด เหวี่ยงดินขึ้นมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้ที่การทำงานของอาจารย์ต้อม sumitomo สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ห้า นะครับผมทีมงานโชคบุญน้อม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ